โอ้นเพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่น คันที่สอง คันที่สาม อาจารย์ชด เพิ่งมาฮอดครับมาฮอด
ทำอะไร เอกพันธ์น้อย
เติม <laughs> น้ำมันไปเต็มถังกับลงมาฮอดวิทย์เครื่องนิดหนึ่งหมดตอนมาบ่กินน้ำมันปานใด โอเค
เอ๊ะ
ได้เมื่อยได้ยาวิเศษได้ยาวิเศษอยู่อาจารย์
เห็นไหม แต่ยาวิเศษ
สุดยอดได้เติมพลัง
ไปเทส
ฮะ
ร่างกาย
โอ้อาจารย์สดว่าไปเทสร่างกายหลังจากวิ่งมาหลายปีแล้วแล้ววะ ก็ยังบ่ทอไผมาบอกมาคุยให้ฟังสร้างเอื้องมาบอกให้ฟังก็บ่เชื่อแล้ววะเยงมาบอกให้ฟังก็บ่เชื่อ อาจารย์สดว่าไปเติมไปเทสร่างกาย
มันต้องเทส ผ่านมาผ่าน
ฮะ ฮะ รอบปีแล้ว
ว่าปีนขึ้นภูจนเจ็บสวงแล้ว
นาน
ขนาดออกกำลังกายมันเจ็บสวง
คุบหนูจักเทื่อ
อ๋อขอบคุณครับ
Thank you thank you
ได้ออกกำลังกายเมื่อยก็หยุดเนาะอันนี้มันปีนภูซ้ำเสร็จมันผิดเนาะโอ้ย
หนูว่าพ่อลงแว่นตาไปบ่ สิเฮ็ดแว่นตาเสียไปบ่
โอ้ยจักหล่ะมันเสียอยู่เลย
บ่ เพิ่นที่เพิ่นมาอันนี่นะเอาจอมันตกใหม่นะ
เออ
มันพออยู่บ่
แม่นอยู่
หนูว่าหนูเห็นแว่นตา
มันเสียอยู่เลยแล้ว ซื้อเป็นกำก็บ่พอ
อันนี้ที่แนวได้มานะครับเป็นเบา
มาจำมาเด้อ เก็บไว้เป็นปีอยู่เด้อ
เป็นปีเลยเนี่ย
เห็นบ่
แม่น
ไอ้เรื่องนี้
แม่น
เราไปประจำอยู่นะครับเนาะความรู้สึกไปในว่าสู่ฟังเนี่ย
ความรู้สึกบ่เมื่อย
แม่น
ความรู้สึกเมื่อยได้เมื่อย <laughs> ก็ได้เมื่อยตัว
ได้ออกกำลังกายเนาะ
เออไอ้ซ้ำ
แต่ว่าถามว่าสิไปอีกบ่
ไปแล้วเนาะ
นั่นอาจารย์สดสิไปอีกบ่
ไปคือเขา
ได้หยังถามว่าคือบ่ว่าถามว่าได้หยัง
<laughs> ได้หยังกันเลยถามอยู่ก็ถามบ่ได้
ได้คอนเทนต์
ได้คอนเทนต์ มันได้สุคนอยู่ดอกคอนเทนต์แต่ว่า
มันต้องไปด้วยตัวเองจึงสิรู้
แม่นแม่นถือบอกว่า
ไปเลยโอ้โหนะ
แนวนี้บ่ได้แล้ว
มันไปตรงเลย
อ้าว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 
เอกพันธ์ก็ไปดูครับไปย่างเขาบ่เซาพอดี พวกผมย่างบ่ทันฮอดใจอยู่ขึ้นภาคแรก เบิดน้ำไป3ขวดละ
เอ้ยปีนภูขึ้นมาทำกันแล้วมันได้อยู่ซื่อๆเข้าจนเจ็บหูถ่วงมาก
หน้าเหลืองอยู่แต่ว่ามัน
ไปเนาะ
จังหวะ
หน้าเหลืองอยู่แต่ว่ามัน
เคย
นี่ขั้นหนึ่งนะครับอีกขั้นหนึ่งอันนี้ขั้นหนึ่งของเอกพันธ์อีกขั้นหนึ่งผมใส่น้ำจอดใน ของน้ำ
เดี๋ยวเสร็จเอาก่อน
มาหอดครับเลยมาถามความรู้สึกนี่ละ ไปม่วนม่วนเมื่อยเดี๋ยวเมื่อยก็ม่วนแต่ว่าได้พลังกายได้ เห็นต้นไม้เห็น
จะได้รู้ขึ้นว่านั่งในห้องแอร์แต่ก็ขี้ข้านมันก็ขี้ข้าน แต่พอความลำบากนั่งในห้องแอร์ก็สิรู้เลยบาทเนี่ย
<laughs>
ไปคิดถึงความลำบากเอาไงนะไม่ดีเลย
นั่นว่าเหตุผลที่
โอ้ย
เรียกเก่าจะห้องเงินบ่
ว่าเฮ็ดมือละ3เพลงคู่มือได้เพลงเครื่องเพลงยังสิบ่แล้วแต่ละมือพี่เบิ่ง YouTube แล้วก็น่าดีอ่ะเนาะ
บ่ไหลวันบ่ไหล
บ่ไหลต้องไปแนวนี้ไปให้มันเมื่อยมัน
ให้มันเพลียให้มัน เติมพลังจิตให้พลัง ความธรรมชาติเนาะเติมพลังธรรมชาติบำบัดเกินใส่ธรรมชาติบำบัด ไปเมืองภูเขาเมือง
ตัวนี้ยานางนะคะอาจารย์มันสิหงายหลัง
ไปเมืองภูเขาเมือง
วิดีโอค่ะ
ก้อนหินเมือง หน้าผาเมือง ต้นไม้ เมือง หลายๆอย่างโอ้ยมีความสุข แต่ว่าขอบคุณผู้นำทางเอกพันธ์กับ ทางอึงนะครับไอ้อึงกับตัวมัดนี่สุดยอด แนะนำส่วนเลยไปนะไปนะอาจารย์อินมันว่า ถ้ามีโอกาสผมก็สิไปอีกนะครับมีโอกาสได้ว่าบ่มีโอกาสเด้อติดงานอยู่ไปบ่ได้คันบ่มีงานคันว่างงานสละไปจักมื้อหนึง
ไม่หวานเรื่องแรกว่าการเรื่องสื่อสปอนเซอร์มีสื่อสปอนเซอร์
เอกไปซื้อก็ได้ดอกเอกไปซื้อ
บ่ได้เด้บ่ได้สปอนเซอร์บ่ได้เด้เสียเงินแห้งเลย
โอเคครับนี่ครับแนวที่ได้มากมื้อนี้
แต่ว่าซอยกับเติมเร็ว ซอยกับเติมเร็ว
เป็นเบ้านะครับไข่เบ้าที่ไปขุดนี่แหละครับได้คอนเทนต์เบ้าหลายๆอย่างคอนเทนต์กล้วยไม้คอนเทนต์ขี้หินคอนเทนต์หน้าผาจัดเต็มเลย ซื้อเมียมาใหม่512กิก เครื่องเท ทางอยู่มันขึ้นตายจะได้ก็นั่นเต็มแต่มัน จัดเต็มเลย โทรศัพท์ผมเอามาใส่64เลยแต่ต้นแบตเบิดก่อนลืมชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์ก่อนเลย
มาใส่ที่เราถ้ามัน
โอเคครับพอกันคลิปหน้าครับ
อันนี้มากินได้นี่อันนี้สิไปแล้วกันแล้วออกฟิตตู้ผมอีกจักเดือนหน้าเดือนหื้อ
พอกันคลิปหน้าครับ นี่คือคอนเทนต์ได้มานะครับเนาะได้นี่แหละไปขุดพักกันไปขุด
เก็บแต่เป็นปีเลยเขาตู้ฟิตเลย
โอเคครับ